สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามนะคะ บิ๊กจิ๋วแปดแปด หางโป่งนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ปลายทางอำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านของเรานะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ลูกค้า ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ หน้าเพจ Facebook ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ รอรับได้เลยนะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปดหางโป่งคันนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ สำหรับคันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ